กรมอุตุประกาศแล้วชี้จังหวัดเสี่ยงภัยพายุฤดูร้อน สวัสดีค่ะมาพบกันในช่วงค่ำของวันศุกร์ที่ 10 มีนาคม 2566 มาร่วมกันติดตามประกาศแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบนฉบับที่ 3 โดยในช่วงวันที่ 12 ถึง 14 มีนาคม 2566 บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ประกอบกับคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจะเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคเหนือ ในขณะที่ประเทศไทยมีอากาศร้อน ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงและมีลูกเห็บตกบางพื้นที่ รวมถึงมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายที่อาจเกิดขึ้นโดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณาหรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรเอาไว้ด้วยโดยพื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบมีดังนี้ วันที่ 12 มีนาคม 2566 ภาคเหนือ บริเวณจังหวัดเชียงราย ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู และอุดรธานี ส่วนในวันที่ 13 มีนาคม 2566 พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบอยู่ในบริเวณภาคเหนือที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ที่จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร ชัยภูมิ ขอนแก่น และนครราชสีมา บริเวณภาคกลางที่จังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกที่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนวันที่ 14 มีนาคม 2566 พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบที่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด โดยแอดมินและทีมงานจะติดตามนำรายละเอียดมาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบในคลิปถัดไป พร้อมกันนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเตรียมตัวรับมือและดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วย สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกัน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงเฮงรวยรวย ด้วยความรักและห่วงใย จากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ